ก็ได้กินอยู่ ข่อยไปหาเบิ่งก็ได้
คันได้กินละยา บ่ได้กินสิแบ่งให้
เอาแม่กินเถอะนะ
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
เป่งเสงเป่งเสง ก็นึกว่าผู้สาวทางใดปากแดงจึ่งขึ่งจึ่งขึ่งมาเขียวหมาก <laughs> เป่งเสงเป่งเสงมาบักด้ากะเห่า ว่าเสียงหยัง
ข้าห้องบ่
สิโพดแทะจนหึมโลด
เมื่อยอีกแล้วจ้ะ
ป้า มันสิบ่เอาน้ำแกงบ่บ่นี่
แกงเขาก็ไปตึกคือลูกอีกแล้ว แต่ดำนายังบ่แล้ว
เคิ่งแล้วเจ้าน่ะ
พอแล้ว
แน่
แล้ว
ไปดำอยู่ในได้กระดอกกระเดี่ยแท้อันน่ะ ดำนาสองสามคน เพราะว่าเคิ่งคนเลย
โอ้ สองสามคนยังบักน้อยมันก็ไปหั้นไปนี่ของมัน ก็มีแต่ข่อยกับเมียมัน
น่ะโกย มาห้ามไปเบิ่งงัว
พาไปเบิ่งงัว
เป็นนะ บ้านนี่เขาก็ เป็นอะไรมันผู้บ่าวน่ะบ่มาใกล้เลยบ่
บ่มาใกล้
มิดมิดมิดสมอยเลยบ่
ข่อยบ่ให้มา
ได้ยินข่าวอยู่บ่ซะ
เออ แล้วก็ดำนากับลูกกับหลานเรา
เออ ปล่อยไปนั่นแหละ
ข่อยก็บ่ได้ไอ้สันเลยถามตะกี้ผู้ใดก็เลย
มีแต่ เออ ถามข่าวอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ยา นั่นแหละเนาะ ไปตามกรรมตามเวร มันไปเฮ็ดนา ไปเฮ็ดนาเขาแล้วว่าจะไปเฮ็ดนะ
เออ เฮ็ดนาเขา
เฮ็ดนาเขาพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดนาเขาก็ค่านาค่ารถ
เออ
รถเขา
รถก็รถเขา อันค่านาก็ค่านา โอ้ย สิเหลือหยังอยู่บ่ละบาดนี่
จักแหละ เหลือแต่ได้ก็กิน
บ่จักค่าปุ๋ยอีกเนาะ โอ้ย เมื่อยเด้
นี่ก็บ่ได้พอได้ข้าวกินนะก็ได้ ปีนี้ก็เบิดคือกันนางเอ้ย บ่เบิดแล้วปีกายก็ค่าปุ๋ยค่ารถเขาค่านาเขาปีกายนี่ก็
จักตาก็ตกกะนะ
ตกกะสี่ตา
เจ้าเห็นบ่เฮาวานเฮาขี่รถน่ะ เจ้าแนมเบิ่งเฮาอยู่ รถสองคันนำก้นกันหั่นน่ะ
ทางใด
ขึ้นมาแต่ทางอันพุ้นน่ะ ทางหน้านั่น
มาแต่ไส
มาแต่หาเห็ดหักบ่ได้ ไปหาอยู่คึมพุ้น
เออ ข้อยว่าไผเด้ ข้อย
เออ เจ้าแนมเบิ่งเฮาอยู่ เฮาสิเอิ้นใส่ เฮาขี่นำหลังนั่น อีแคท อีแคทกับผัวมันขี่นำกัน เอื้อนนั่นทางก็เปื้อนๆ ซะ
เออ
คันสิ
เปื้อน
เออ เปื้อนลีลอ
ข้อยเมื่อจะเฮ็ดบุญนะพระเจ้า ข้อยก็ออกไปลกกาให้ลูกว่าจนมืดจังจะมาน่ะ
สามคน สามคนได้เฮ็ดพอแกงไปคึมน่ะ โอ้ย
ใต้โคมมาคู่มื้อ
มาเลย ขึ้นหน้าไอ้นุกต่อจังว่าได้เฮ็ดวานนี่นะ
เออ ไปออกข้างคืน
เออ ทางหน้าค่ะไอ้นุก หิวทั้งปลาแดกหลัดถงมาพี่น้อง มึงดูผู้ทั้งปลาแดก มาสิมาแบ่งกับบันแม่น้องเทนพี่น้อง มาแบ่งกัน
ให้แม่ได้กระทุกก็เบิดก็ไปเอาอีก
ปลาแดกนะได้มาแต่ไสเกาะ
เพื่อตึกสะดุ้ง ก็จะได้ปลาตอดปลาหลีดอก
ตึกสะดุ้ง พี่น้อง ตึกสะดุ้งขึ้นได้ปลาแดก โพดโพ
ตัวหนึ่งเนี่ยยังบ่ทันได้เป็น
กินฮอดยายมั่งเห็นปลาแดกนะ
ก็เนี่ยมันเป็นแหละจะมาแบ่งมาให้
มักแท้ๆ เฮือนซ่านก็
เอามาให้
เฮือนซ่านก็บ่ได้ขับบัวละบัดซ้ำสิหก
โอ้ย เอื้อก็บ่ได้มาใกล้ พัดจะไปเวียกเนี่ย
พุ้นแหละ แล้วให้แล้วหน้าพุ้นแหละ
มื้อก็มาจ่องหน่อยๆ ก็ไป
แต่แม่เฒ่าตั้งไว้อยู่หางงๆ เงียบๆ อยู่
บักแตงเป็นดอกงามๆ ก็บ่ได้มาเบิ่งเลย
อยู่ในไส
ในข้างคูน่ะ
อีหลีติ
จักว่าเป็นหมากก็บ่จัก เอื้อยก็บ่ส่อง
อีหลีติเอื้อย มีบักแตง
โอ้ ก็บักแตง เครือบักแตงสิเว้าบ่นะ
ปาด แม่นงัวเขาบ่เข้ากินเบิดละบ่ซะ
จักแล้วเมือสิแวะ
ไปแวะเบิ่งแหน่ เก็บเมือกินแหน่
ก็บ่ได้มาส่องเลย
หอมอีหลี
แต่มืดมืดมา
เฮ็ดเองนะนี่น่ะ
เฮ็ดเองข่อย
หล้ามาจับกล้องให้แม่นั่นละ ตักปลาแดกก่อน นี่เด้พี่น้อง ไปหามาก็ได้ ตกลงได้กินเนาะเอื้อย เห็ดน่ะเนาะ
เออ ได้กินก็ได้ เอื้อย
จับ คันบ่ได้กินละสิ จับดีๆ บ่ได้กินละเฮาสิแบ่งให้เมืออ้อ
เออ เอื้อยอยากกินอยู่ กินซะ
ไปแว่เพิ่นเมื่อคืนนี่ ผู้ชายลูกชายเพิ่นได้บอก
เออ ของเราว่า เอ้า ว่าเขา โอ้ คิดว่าสิสั่งนะ เขาก็อ่อนแล้ว บ่บอกว่ายังเจ้าก็อยู่บ้านนี่ ยาว่าสิกินเองดอก มาทางใดก็บ่พอเอื้อยของเราว่ามื้อแล้วก็ไต่โคมมา
ผัดคืนวานนี่ผัดเฮาบ่ได้เมือ เฮาเมื่อย
จักไผอยู่เฮือนเพิ่นน่ะเนาะ
อยู่ อยู่ เขาอยู่อยู่ มันก็มาตาเห็ดกับเฮานี่ล่ะ ไปหาเห็ดนำกัน เขาดำตะกร้า สองสามไฮ่หนึ่งดอก แต่บ่คือเอามาหลายเทื่อจนเต็ม
มันมีหม่องใส่ยังสิเอามาให้คนนี้ แล้วมันบ่มีหม่องใส่
พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ดู หอม หอม หอมอีหลี อุ้ย คิดฮอดอีแม่เด้อเอื้อย ปลาแดกบ่มีหนอนซ้ำ
ฮอดก็สิเฮ็ดได้ได้แหละ
เฮ็ดได้ ลางเทื่อก็นั่งไห้ได้ผู้เดียว บ่ได้บอก
ปานนั้นบอกเอื้อยทำใจ ทำใจ เฮ็ดได้ เอื้อย
เนาะ
เอื้อยป่วง
โอ้
แต่คู่มื้อนี้เอื้อยยัง
ก็ยังเจ้าเนาะ เอื้อยลูกสาวผู้เดียวเนาะ
แม่นเป็นบ้า
เออ มีแต่เฮาคิดว่า เอ้ย บ่มีแต่เฮาผัดวายเด้อเอื้อย
เออ คิดอยู่ บางครั้งก็คิดว่าคือเก่า
คือเก่า
คิดไปแล้ว เว้าไปแล้วก็ยังใจก็ยังคือเก่า
นานๆๆ เว้าแล้วสิไห้ อย่าเด้อ อย่าเด้อ เซาเด้อ <laughs> อย่ามาพาน้องไห้เด้อ น้องแฮงน้ำตาหมออยู่
บางครั้งข้อยก็นอนไปผู้เดียว ข้อยก็คิดแต่นั่นแต่นี่ ข้อยก็คือว่าเอาแหละ
โอ้ย เหี่ยนำ
คนกับคนน้ำตาหมอคือกันเนี่ย
จะมาแซ่บเด้อเอื้อย แซ่บอีหลี
แซ่บบ่ มันเบิดก็จะไป บ่ไปเอากระจัง
ตกลงนั่นเจ้านอนนาบ่ ตกลงน่ะเดี๋ยวนี้
บ่ ข้อยนอนอยู่บ้าน ข้อยหากมามืด ข้อยขึ้นบ้านนี่ก็โลกาเนี่ยจนมืด จักข้อยจังได้ขึ้นมา
เฮามาแต่ส่งแกงเห็ดให้อีต่วนมาแว่ก็มืดพอแฮงยังบ่เข้ามาอยู่
จนทุ่ม 1 แล้วได้
เออ แม่น่ะมื้อใดก็ทุ่ม 2 ทุ่ม
แน่บักหำแม่เด้ อีแม่อยู่นา เฮาเข้ามาอีหยังแหละ แกงเห็ด เออ แกงหอย
ไปแกงหอย
โอ้ย
ก็กินข้าวแล้วก็จั่งอยากเข้ามา มาก็มานอนอยู่นำเขาเจ้าอยู่วัดที่เขากองบุญ
เออ เขาอันน่ะบ่นอนนั่นนา บักสองบ่
เออ สองกับเมียมันนอนนา ข้อยนอนอยู่บ้านกับบักหำ
เอื้อยเอ้ย เฮากินอยู่เป็นเดือนพุ้นละเอื้อยนี่นะ
เออ คันเบิดจะสั่งไป เอื้อยจะเอามาส่ง ฮะ เออ ก็มีอยู่พวกหลิ้นไพ่ไปเถิกมา เขาก็เลิก แล้วก็มีแต่ซุข่อยได้นอนสามสี่คน
เขาเล่นหมากกะหลอกนำบ่
เออ
น่ะ โอ้ย คันฮู้ก็ออกแขกกับเขาไปเป็นหมู่กันเลยค่ะ
เด้ ซุมนางนอนนะเขาไป
เออ เอาคนละครึ่งพี่น้อง กับแม่น้องเทน
คืนนี้บ่ได้อันนั้นดอก บ่มีไผไปอันนั้นดอก มีแต่เขาหลิ้นหมากกะหลอกกับไพ่
บ่เอื้อย เอื้อย หลายแท้บ่ปลาแดกนะ
ยัง เออ ยังค่อยกินอยู่
นี่ คันบ่หลายก็เอาไว้กินโลดนะ
นะ ไป เอื้อย
ถือไปหาป้า ถือไปหาป้าพุ้น
ตั้ง เขาก็
เอื้อย จะมีหัวบั่วกินอยู่
หัวบั่วข่อยปลูกปีนี้บ่ได้ มีแต่หัวทออีหยังเนี่ยมันรีบไปบาดข่อยก็
หัวบั่วให้
ข่อยก็พอดีอันมันเน่านำอีหยังนำ แล้วก็เบิด ของเนี้ยผักทองนาน กันหัวน้อย
คิดว่าเขาทอดทานบ้าน
บ่
เขาอันนี้นะ เขาซื้อนำเขาอันบ้านนคร
ไปกรุงเทพฯก็บ่เอาแง่มาฝากแม่ โอ้ย
พากันเมาโลดทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ย บ่ว่าแล้ว ข่อยคือเป็น ข่อยแฮงเป็นบ่ขี้หาพู้นแหล้ว
เมาโลดทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวเงินไปซื้อหมากซื้อ
ขอบใจหลายๆ พี่น้อง ได้มา เพิ่นก็ได้มาอันนี้
เอาเงินไปซื้อหมากซื้อพลู
โอ้ย ให้เอื้อยเฮ็ดหยังนาง
เอาไปซื้อหมากซื้อพลู โอ้ เอาโลด เอา เอา เอา
กลางว่าเอามาให้แลกมา
บ่ได้แลก อันนี้ไปให้ซื้อหมากซื้อพลู
มานี่เด้พี่น้อง นี่เพิ่นให้ไปซื้อหมาก
เทื่อหน้าก็สิไปเอากินซื่อๆ เทื่อนี้ก็ให้ไปซื้อหมากซื้อพลู
โอ้ย ก่อนไปกันเด้อพี่น้อง ถ้าอยากเมือดำนา อยากฝนตกค่ำก็ไปนี่ เมือก็เลยนั่ง ถ้ามันเบิดก็ให้สั่ง สิเอามาส่งให้ ยังอยู่ ปลาแดกเอื้อยใส่ใหม่นี่ก็เพิ่งกระปุกแล้ว ไปกันเด้อ
เออ อยากหอมนะเนาะ
หอมแล้ว
เป็นสาว เป็นสาวแล้ว ปีหน้าแห่งสิใหญ่กว่าแม่แล้วนี่นะ
เออ
โอ้โห เออ ไปเทื่อหน้าก่อน ยังสิไปอีกอยู่ เออ โอ้ หิ้วกันไปแม่น้องเทนเลยพี่น้อง เอาผู้ละเคิ่ง ปาที่ ข่อยตักเอาเกือบเต็มกระปุก <laughs> บ่ได้ซื้อแล้วพี่น้อง ปลาแดกบัดนี้ ตะกี้ว่าสิได้ไปซื้อพู้น ตักเอาเกือบเต็มกระปุกพี่น้อง สิอัดอันเห็ดเข้าซ่องฟรีซเด้อบาดนี้พี่น้อง
โอ้ สิไปล้างเห็ด
อัดเห็ดเข้าซ่องฟรีซก่อน
โอ้ย
เสื้อผ้ามาแล้วก็แก้
ไปเป็นผู้หญิง
ผาดเลยพี่น้องเอ้ย
ไปล้างเห็ดให้แม่เอง
ว่ายายเงิ่งชวนกันไปอีกรอบสองพี่น้อง พวกมันออกแล้วไปหากินว่ะ เจ้านั้นมันเซาออกพี่น้องจ๋า นี่เด้ กำลัง
มันบ่ได้พังนะ
บอดี้แท็กกำลังหั่นตีนแล้วก็ล้างน้ำเกลือพี่น้อง แล้วก็นึ่งเข้าซ่องฟรีซไว้เนาะ เข้าตู้แข็งไว้พี่น้องจ๋า บักด้าก็ไปนำพู้น มาพ้อก็เกือข้าวเลย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์คำติชม มากะหน้าบ่ได้ล้างดอกพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วก็สิล้างเห็ด เจ๊ดำก็ยังบ่ทันแล้วนาไฮ่นาก็ได้ สิดำอยู่ 8 มื้อคือว่าแหละ ก็ยังว่าเนาะพี่น้อง